ที่มันค้ำ
ใช่
เนี่ย ก็คือร่องเล็บเราอะค่ะ มันเป็นร่อง
ค่ะ
สองร่อง พอน้ำโดนมากๆ มันก็เลยจะทำให้ข้างเล็บเราผุ อือฮึ
เนี่ยเจ็บแหละพอแช่น้ำเจ็บเลย
ก็มันเป็นไง
ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลโอ้ไม่เอาอ่ะ
อุ้ยแม่จ๋า
อุ้ย
อุ้ยจะตายไหมอ่ะ
เจ็บไหม มึนมึนเฉยๆไม่ตาย
จริงเหรอ ต้องเอายาดมไปให้มันดมไหม
เดินแล้วเดินได้แล้ว
โอ้โหแล้วไม่เห็นกระจกเหรอ
ใส
อืม เพิ่งเคยนะ นกมาชนกระจกอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันสลบ มาอีกละมาอีกละ เอายาดมให้มันดม ฟื้น มันคงแสบจมูก นั่นไง มันเป็นร่องรอยของการที่มันผ่านการเป็นหนองค่ะ มันเห็นอยู่ตรงนี้ นี่ร่องรอยของการผ่านการเป็นหนองตรงนี้ ประมาณนี้
มุมมันตัดยังไงอ่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้เอื้อมตัดให้เนาะ
ไม่เวลาเกดจะกลับไปตัดเอง
ก็ไม่ต้องไปตัดมุม ตัดตรง แต่อันนี้เอื้อมจะเอาไอ้ส่วนที่เล็บมัน กด
ใช่
เนื้อเยอะออก
โอ้ย
อืม
ทำไมมันถึงได้กดไปอย่างนั้นนะพี่โยไม่เคยเป็นนะ
บางทีเราเป็นเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
อืม แต่ถ้าเกิดเป็นแผลแค่นี้มันก็ไม่ได้อันตรายหรอกเบาหวานอะ ทำแผลใส่ยาเดี๋ยวก็หายโล่งไหม โล่งไหม
เรียบร้อย
อืม
เก๋พยายามแล้วอะแต่ว่าเก๋ไม่อยากแซะไง
ทีนี้เราก็ไม่ต้องแซะเราดูแลการทำแผลใส่ยาแบบที่พี่เอื้อมบอก เนาะ เนี่ยมันเป็นโพรงหมดเลยดู มันน่าจะโดนกระแทกก็ผ่านการเป็นหนองนี่ไงเห็นไหม
ใช่ไหมคะ
เนี่ย ถึงนี่เลย
อืม โอ้ย
เนี่ยกดแล้วยังเจ็บ
เจ็บค่ะ
มันเป็นร่องรอยของการหนัง จากการที่ ผ่านการเป็นหนองมันก็จะกลายเป็นหนังแห้ง นี่ดู
อืมพี่อ้อมเจ็บเจ็บ
ตรงนี้ละจ้ะ เราไปเตะอะไรมาเราไม่รู้หรอ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
อีกนิดนึง
อ้า
นิดนึง
ย
ชิ้นใหญ่จ้ะ หนึ่งสองนี่
โอ้ย
ใหญ่มาก นี่ออกแล้ว ใหญ่ไหม
โอ้ย
หมดอ่ะ โล่งไหม
โอ้ย
ดูสินี่ชิ้นหนึ่งชิ้นสองดู
อืม
อันนี้นี่ข้างเดียวกันนะ
อืม
เป็นแค่ข้างเดียวคือเรามองผ่านตาเราดูไม่ออกแต่ถ้ามองผ่านกล้องจะเห็นชัดอ่ะตัวเองกดมา นั่นแหละ